รวมแคปชั่นวันเด็ก สไตล์ทรงอย่างแบด เด็กคืออนาคตของชาติ แต่ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด เธอคืออนาคตของเรา วันเด็กอะเดือนมกรา แต่อยากให้เธอมาจ้องตาต้องเดือนอะไร ถึงจะโตขึ้นทุกปี แต่อยากเป็นเด็กพี่ตลอดไปนะ พี่ไม่ชอบกินเด็ก แต่ถ้าน้องตรงสเปค พี่ว่าเด็กก็โอเคนะ เป็นเด็กดีไม่ดื้อ เป็นเด็กซื่อๆไม่ซน ไม่มีรูปตอนเด็ก ลงรูปตอนกินเด็กแทนได้ไหม ไม่ได้อยากกลับไปเป็นเด็ก แต่อยากทำตัวเหมือนเด็กตอนอยู่กับเธอ แม้จะเป็นเด็กในวันนี้ แต่จะเป็นแฟนที่ดีในวันหน้าแน่นอน ถึงเราจะไม่เด็ก แต่เราเด็ดนะบอกตรงๆ ตอนเป็นเด็กอยากได้ตุ๊กตา พอโตมาอยากได้แฟน อาจจะดูเหมือนเด็กดื้อ แต่ที่จริงหนูใสซื่อมากนะคะพี่ ขาดเงินค่าขนม ใส่ชุดมัธยมมาหาเราสิ ในเมื่อเรากินเด็กไม่ได้ เราก็เป็นเด็กให้ผู้ใหญ่กินก็ได้ เราไม่เด็กแล้วนะ เราโตพอที่จะเป็นแฟนเธอได้แล้ว ถึงตอนนี้จะอวบ แต่ตอน10 ขวบหนูผอมนะ เขาว่าเด็กคืออนาคตของชาติ แต่ถ้าน้องไม่อยากลำบาก ให้มาเป็นอนาคตของพี่ ถ้าเป็นเด็กดีไม่มีใครรัก ลองทักไลน์มาเป็นเด็กเค้าสิคะ เดี๋ยวจะรักทุกวัน ถ้าชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ คลิปต่อไปจะเป็นอะไรนั้น ฝากติดตามกันด้วยนะคะ แล้วเจอกัน